พระราชวังและวังในประเทศไทย พระราชวังบวรสถานมงคล พระราชวังบวรสถานมงคล เรียกโดยสามัญว่าวังหน้า พระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้าของกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างขึ้นพร้อมกับพระราชวังหลวง เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ด้วยฝีมือช่างอันประณีต ซึ่งได้รับการปรับเปลี่ยนเสริมสร้างตามพระอัธยาศัยของผู้ทรงครองวังในแต่ละสมัย โดยมีสถานที่สำคัญตามฐานานุศักดิ์โดยครบถ้วน ขอบเขตตามที่ปรากฏหลักฐานในแผนที่เก่าครั้งรัชกาลที่ห้า มีกำแพง ป้อมประจำกำแพง ประตูชั้นนอก ชั้นกลาง และชั้นใน และวัดในพระราชวังคือวัดบวรสถานสุทธาวาส พระราชมณเฑียรในพระราชวังบวรสถานมงคลประกอบด้วย พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ พระที่นั่งศิวโมกพิมาน เป็นท้องพระโรงสมัยแรกสร้างวัง เป็นที่เสด็จออกขุนนาง และทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ต่อมากรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพในรัชกาลที่สาม ทรงสร้างพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยเป็นท้องพระโรงใหม่ ส่วนที่เป็นพระวิมานเคยมีพระที่นั่งสิบเอ็ดองค์ มีทางเดินถึงกันได้ ที่สำคัญคือพระวิมานสามองค์ได้แก่ พระวิมานหลังใต้ นามว่าพระที่นั่งวสันตพิมาน หลังกลาง นามว่าพระที่นั่งวายุสถานอมเรศ หลังเหนือนามว่าพระที่นั่งพรหมเมธธาดา และพระที่นั่งแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก คือพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นใหม่ เมื่อเสด็จมาครองพระราชวังบวรสถานมงคล และเป็นสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกพระราชวังแห่งนี้ว่า พระบวรราชวัง พระราชวังบวรสถานมงคล เป็นที่ประทับของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ วังหน้าในรัชกาลที่ห้า พระองค์สุดท้าย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระที่นั่งสามองค์ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์เรียกว่า มูเซียมหลวงวังหน้า หรือพิพิธภัณฑ์วังหน้า คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปัจจุบัน